สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการไปนรกนะครับก่อนอื่นเราสร้างโลกใหม่กันก่อนเลยนะครับ สร้างโลกใหม่โอ้ สร้างสวรรค์ช่างมันเลยครับ แล้วสำหรับตัวแรกครับ เนี่ยเปิดอนุญาตใช้ชื่อ เปิดกล่องวิเศษ เปิดตกลงนะครับ สร้างโลกใหม่ไปเลยนะครับ ไปนรกนรกครับพูดผิด สวรรค์ต้องโหลดมาแบบมาสำหรับไปนรกน่าจะไปได้ทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมคลิกไปที่กล่องพิเศษเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ แล้วมันจะได้กล่องฟรีมันจะสุ่มเลือกโอ้ยตอนนู้นเคยสุ่มเจอ diamond ด้วยนะครับ ก็ สำหรับใครก็ที่อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ว่าบินแล้วลงไหนตอนแรกที่ผมเล่น Minecraft ครั้งแรก ก็วิบินน่ะมันลงยังไงลงก็กด shift นะครับ shift ลง กด spacebar สองครั้งก็ลงนะครับ กด spacebar double spacebar สองครั้งก็ขึ้นนะครับ แล้วก็กด spacebar ค้างแล้วก็กดเดินหน้าเดินหลังนะครับ แล้วก็ ผมจะสอนอีกอย่างหนึ่งไป นรกนรกนรก ต้องใช้ หิน obsidian นะครับ แล้วก็ อะไรเอ่ยไม้ขีดไฟ <laughs> ไฟแช็กให้รู้ครับที่ ไฟแบบนี้มัน ใช้แบบนี้ครับ สำหรับคนไม่รู้เท่านั้นครับ ใครรู้ก็ดูได้ ใครไม่รู้ก็ดูได้นะครับ1ขุดนะ1 2 3 4 4บล็อกนะครับ1 2 3 4อันนี้ข้างล่างไม่ต้องทำก็ได้ครับ ผมทำเพื่อสวยงาม4ชั้นครับ1 2 3 4นะครับ4ชั้น แล้วก็1 2 3 4ครับ ก็ตึกตึก ให้เราเข้าได้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก แล้วก็เอานี่มานะครับแล้วก็จะได้ประตูไปนรกแล้วนะครับ ผมลืมปรับโหมดโหลด ยากสุดไปเลยนะครับ แล้วผมจะไปนรกโซกัน ยืนอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ ดาวน์โหลดภูมิประเทศ มันจะออกแหลกๆกันหน่อยนะครับ นรก มันจะแหลกมากมากมาก นรก อุ้ยอะไรอยู่ที่ไหนนี่อะไรยังไงนี่ครับ นรกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ แล้วจะที่นรกนะครับ ผมจะบอกอะไรไว้ก่อนเลยไอ้พวกนี้อย่าไปตีมันนะครับ ถ้าเราตีมันแล้วมันก็จะตีเรานะครับ ไอ้พวกตัวแบบนี้ครับ แล้วก็โปรดจำทางมาให้เราให้ได้ครับใครแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนรกมันมีทองเยอะครับ ทองก็คืออะไรเอ่ย ทองก็คืออันไหนต้องถามนะครับ ทองก็อันนี้นี่ครับ ทอง ก็กด game mode เอา อุ้ยอุ้ย lag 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 มาก ทองก็คือนะ ขุดแป้งแป้งแป้งแล้วมันจะได้อะไรมาแล้วไป craft กลายเป็นทองได้ครับงั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ครับ บ๊ายบายครับสำหรับแฟนนั่นไอ้ผมก็เพิ่งอัดนะครับถ้างั้นบ๊ายบายครับสวัสดี